เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในกรอบอะไรบางอย่าง กรอบที่เกิดจากความกลัว ข้อจำกัดที่คิดว่ามีอยู่จริง แต่จริงๆ แล้วมันอาจไม่ได้แข็งแรงอย่างที่เราคิดนะ เมื่อก่อนฉันก็เป็นแบบนั้น กลัวการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กลัวความผิดพลาด จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนถามว่า แล้วถ้าไม่ลองจะรู้ได้ไงว่าทำไม่ได้ ประโยคนั้นมันจุดประกายความคิดบางอย่าง ฉันเริ่มจากก้าวเล็กๆ ทีละก้าว เริ่มจากสิ่งที่กลัวน้อยที่สุดก่อน พลาดบ้าง ล้มบ้าง แต่ทุกครั้งที่ลุกขึ้น มันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้มากกว่าที่คิด จำไว้ว่า ความกลัวเป็นแค่ความรู้สึก ข้อจำกัดเป็นแค่ความคิด ถ้าเราไม่ยอมแพ้ให้มัน เราก็จะก้าวข้ามมันไปได้เสมอ จงกล้าที่จะลอง กล้าที่จะผิดพลาด และกล้าที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะศักยภาพของเรามันยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยเชื่อเยอะมาก